ก็ <laughs> เล่นเอาแฟนคลับทีมช้างศึกของไทย แหมนะ มูดดี้กันไปกัน ทั่วหน้าแหละนะครับ โปรแกรมอาเซียนคัพรอบ รองชนะเลิศนัดแรก ทีมชาติไทยเมื่อคืนนี้ ออกไปแพ้ให้กับทีมชาติ ฟิลิปปินส์นะครับ แหม สองประตูต่อหนึ่ง จริงๆก็ หวุดหวิดจวนเจียนแล้วนะครับ <laughs> ครึ่งแรกเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยฟิลิปปินส์ยิงประตูออกนำขึ้นก่อนด้วยนะครับ ส่วนเราก็ไล่ตีเสมอได้ แพทริก กุสตาฟสัน แต่ครึ่งหลังนะจวนเจียนจวนเจียนนะโอกาสทีมชาติไทยก็มี ไม่น้อยนะครับ ก็ก็เอาล่ะไม่มีโชค แถมยังมาโชคร้ายในช่วงท้ายเกม ทดเวลา นาทีที่เก้าสิบห้า ไปแล้วนะครับ ต่อหน้าต่อตา <laughs> เห็นแฟนคลับฟุตบอลทีมชาติฟิลิปปินส์ ที่ไปเชียร์ในสนาม โอ้โหนะ นักเตะสตาฟโค้ชทีมชาติฟิลิปปินส์ หลังจากมง ทำประตู ขึ้นนำทีมชาติไทยในช่วงท้ายเกม แล้วก็กลายเป็น ประตูชี้ขาด เอาชนะทีมชาติไทย ก็ ก็หลายอารมณ์แหละนะ <laughs> หลากหลาย <laughs> ก็น่าผิดหวังแหละเอาเอาว่ากันตรงๆนะครับว่ากันตรงๆก็น่าผิดหวังกับผลการแข่งขันนะครับ แต่ ฟอร์มการเล่นยัง ถือว่ายังมีทรงแหละเออนะส่วนหนึ่งนะก็ยังมีทรงก็ไม่ได้ไปตำหนิ ทีมงานสตาฟโค้ช นักเตะทีมชาติไทยก็เต็มที่แล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเพียงแต่ว่า ฟุตบอลนะอ่านะอะไรก็เป็นไปได้นะครับจะเสมออยู่แล้ว <laughs> ก็ยัง มีดราม่าช่วงท้ายเกมจนได้ก็ ส่งความสุขให้กับ พี่น้องชาว ฟิลิปปินส์นะครับ ถือว่า เห็น นะ <laughs> มันก็ธรรมดาแหละ ผู้ชนะก็ต้องยิน นะ เข้าใจได้ถ้าเราชนะหรือเรา สามารถออกมาโดยไม่แพ้ได้เมื่อคืนนี้ก็เชื่อว่าแฟนคลับฟิลิปปินส์ก็คงจะผิดหวังเหมือนกันแหละเอาเพราะฉะนั้นก็ ฟุตบอลนัดหนึ่งนะครับ และ รอบ รองชนะเลิศ กติกาก็คือเหย้าเยือนนัดต่อไปทีมชาติไทย กลับมาเตะกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับที่ราชมังคลากีฬาสถาน ก็ เอามีโอกาสให้ ได้แก้ตัวนะครับแม้ว่า จะ มี record ที่ <laughs> โอ้เป็นความพ่ายแพ้ทีมชาติฟิลิปปินส์ ในรอบหลายๆปีนะครับไม่แน่ใจว่า เหลือเชื่อนะจริงๆไทยฟิลิปปินส์ก็เตะกันทุกเรียกว่าเกือบทุกปีแหละนะครับแต่เหลือเชื่อว่าฟิลิปปินส์เนี่ย ไม่เคยเอาชนะทีมชาติไทยมาได้นานมากแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เป็น ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของทีมชาติฟิลิปปินส์เหนือทีมชาติไทยแม้ว่ายังไม่ได้ชี้ขาดว่าจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับ กับทีมใดก็ยังไม่รู้แม้ว่าเวียดนามจะเอาชนะสิงคโปร์บุกไปชนะสิงคโปร์ได้ถึงสองประตูต่อศูนย์แต่ก็ฟุตบอล อะไรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไป ด่วนสรุปอะไรนะครับก็ยังไงก็ ทีมชาติไทย เราก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยแหละนะครับ เชื่อว่า บทเรียน จากฟิลิปปินส์เมื่อคืนนี้นะครับก็คงจะเป็นโจทย์เป็นการบ้านให้สตาฟโค้ช นักเตะ ทีมชาติไทยได้กลับมา ปรับปรุงแก้ไขและก็ เชื่อว่า ทีมชาติไทย น่าจะยัง มีโอกาสเข้าไปชิงชนะเลิศอาเซียนคัพในปีนี้นะครับ ก็เชียร์ไทยแลนด์นะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ พรีเมียร์ลีก เตะกันสองคู่นะครับเอาคู่ที่น่าสนใจเลยแล้วกันอาร์เซนอลนะครับสามารถเอาชนะอิปสวิชทาวน์ม้าขาวไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ประตูโทนตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก ก็ เพียงพอที่จะทำให้อาร์เซนอล กระโดดขึ้นมาอยู่ที่สอง แซงเชลซีนะครับเป็น รองจ่าฝูงในขณะนี้ตามหลังทีมจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ หกแต้มแล้วนะครับ แต่ว่าอาร์เซนอลเตะ มากกว่าอยู่หนึ่งนัดก็ถือว่าปีนี้ อาร์เซนอลเชลซี แม่ซิตี้ก็ยังกาชื่อออกไม่ได้นะครับ หรือแม้แต่หลายๆทีมซึ่ง นอตติงแฮมฟอเรสต์กาชื่อออกได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ดูกันยาวๆพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พรุ่งนี้ คืนนี้ไม่มีเตะนะมีพรุ่งนี้นะครับ ทีมรักของเราลิเวอร์พูลเตะกันหลังเที่ยงคืนนะครับ จะบุกไปเยือนขุนค้อนเวสต์แฮม ยูไนเต็ด เนี่ย พวกยูไนเต็ดทั้งหลายนี่ <laughs> เจอกันบ่อยเหลือเกินนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เวสต์แฮมยูไนเต็ด หลังจากแมตช์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในคืนพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ที่ห้า มกราคม นัดแรกของปีใหม่ แอนฟิลด์ ศึกวันแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้เป็นสองเกมที่น่าสนใจ จริงๆนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลยัง รักษาฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันอันยอดเยี่ยม เช่นที่ผ่านมา เชื่อว่าปีนี้ มีถ้วยติดไม้ติดมือแน่นอน เอานะ ยังไงก็ support ทีมชาติไทยนะครับ และทีมรักของเราลิเวอร์พูลพรุ่งนี้ก่อนเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ เดินทางปลอดภัยเที่ยวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้สนุก ยินดีทั่วกันวันนี้ สวัสดีครับ